ครับศิลป์สร้างสรรค์ยินดีต้อนรับนะครับ คลิปนี้ผมก็มาอยู่ที่ อ่า บ้านใหม่หมอกจ๋ามนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดนะครับ เป็นวัดที่ผมเคยบวชเรียนที่นี่มาก่อนนะครับผม
เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมดูข้างในวัดนะครับผม แล้วก็ที่วัดบ้านใหม่หมอกจ๋ามนี้นะครับ มีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไป เที่ยวชมดูนะครับผม
แล้วก็ที่วัดที่ผมเคยอยู่นี้จะเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมไปพาไปชมกันนะครับผม
อันนี้ก็จะเป็นหอฉันเพลนะครับผม เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับ สวยขึ้นนะครับผม ส่วนอันนี้ก็ จะเป็นกุฏิ ของพระภิกษุสงฆ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น พระวิหารของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดู ข้างในพระวิหารของเรานะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินขึ้นมา บนพระวิหารแล้วนะครับ พระวิหารนี้ จัดสร้างขึ้นเมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูภายในนะครับ ภายในก็จะมี ภาพผาผนัง ที่เป็นเอกลักษณ์และวิถี ชาวบ้านของที่นี่นะครับ ในวัดก็จะจัดทรงแบบนี้นะครับ เป็นทรงประติมากรรมของ ชาวไทยใหญ่นะครับผม ในพระวิหารนี้ก็จะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับ เมื่อก่อนที่ผมบวชเรียนอยู่ที่นี่นะครับ จะไม่มี ภาพผาผนังหรือประติมากรรมพวกนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทิวทัศน์ของวัดบ้านใหม่หมอกจ๋ามนะครับผม เราสามารถมองเห็นแม่น้ำกกและสวนหอมที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นอุโบสถนะครับ ตรงกลางนี้จะเป็นหอระฆังนะครับผม และที่มีเจดีย์สีขาวอยู่ด้านบนนี้จะเป็น หอคูหมอไตนะครับ จะมีพิพิธภัณฑ์อยู่ข้างในนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ข้างในนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมา อยู่บนหอคุมหมอไตแล้วนะครับผม
ตำรวจ กันนั้นข้างหน้า โตเหมือนนักข้างใน
เดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศรอบๆที่นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ลงมาข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใน
กำเดียว
หอคุมหมอไตนะครับผม
พอ
เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ ที่มองเห็น ภาพจำลองที่วางเรียงกันเป็นแถวนี้นะครับก็จะเป็น ภาพจำลองของผู้ก่อตั้งตัวหนังสือไทยใหญ่นะครับผม จะมีอยู่ทั้งหมดแปดท่านนะครับ เราจะไหว้พระพุทธรูปกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆลงไปชั้นใต้ดินนะครับผม ลงไปชั้นใต้ดิน นี่แหละครับที่ว่า พิพิธภัณฑ์ของที่นี่นะครับผม
มาด้วย
อ๋อ ลูกชายบอกว่าเขา เห็นภาพของผมตอนสมัยเป็นเณรอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ คนไหนคนไหน
เออนี่เป็นขี้เหรอ
ไหนอ่ะใช่หรือเปล่า
เนี่ยพ่อผมนะครับเนี่ย
อันนี้นะครับใต้พิพิธภัณฑ์นี้ก็จะมี ภาพเก่าๆสมัยก่อนนะครับผม ตอนที่ ผมกำลังบวชเรียนอยู่ที่วัดหมอกจ๋ามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า ผมจะคือคนไหนนะครับผม คนนี้นะครับ ก็จะมาภาพทางนี้นะครับ อันนี้เลยครับคนหน้าสุดเลยครับผม คนตัดดอกไม้และจัดแต่งบอร์ดนี้นะครับ ก็คือผมเองนะครับผมน่าจะผ่านมาประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ภาพสมัยก่อนตอนที่เขากำลัง สร้างพระวิหารใหม่ๆนะครับ และภาพที่เขาอัญเชิญพระพุทธรูปมาประดิษฐานในพระวิหารนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นชุด ชนเผ่าของชาวไทยใหญ่นะครับผม และก็อันนี้จะเป็น กลองนะครับ จะมีเครื่องดนตรีของชาวไทยใหญ่นะครับผม ที่เขาใช้อยู่ ในปัจจุบันและก็เมื่อก่อนนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น เครื่องปั้นดินเผาของ โบราณนะครับผม ของชาวไทยใหญ่ ที่เขาใช้มา ในสมัยก่อนนะครับผม ตอนนี้ในปัจจุบันก็ยังมี หลายๆบ้านอยู่นะครับที่ยังใช้อยู่ แต่ไม่ค่อยมีใครใช้แล้วนะครับ มีถ้วยรางวัลและใบเกียรติบัตรที่ทางหมู่บ้านได้มาด้วยนะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นภาพ วาดจำลองสมัยก่อตั้งหมู่บ้านบ้านใหม่หมอกจ๋ามนะครับ อันนี้จะเป็น ลูกขันนะครับผม สมัยก่อนเขาใช้ ชั่งน้ำหนักนะครับ ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปที่อื่นกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะครับ ก็จะเป็นโรงเรียนที่ผมเคยบวชเรียนที่นี่มาก่อนนะครับผม โรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์เก้านะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือเราจะมี หอเฉลิมพระเกียรติด้วยนะครับ ข้างในจะจัดแสดง ภาพสมัย ตอน ในหลวงรัชกาลที่เก้า ได้มาเยี่ยมราษฎรที่บ้านใหม่หมอกจ๋ามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆขึ้นไปเที่ยวบนพระธาตุกันนะครับผม
ตอนนี้ก็เราก็ได้มาถึงที่ พระธาตุที่บ้านใหม่หมอกจ๋ามแล้วนะครับผม อันนี้นะครับจะเป็นบรรยากาศนะครับผม
พระธาตุก็จะเป็นรูปทรงสวยงาม เป็นแบบเอกลักษณ์ของชาวไทยใหญ่นะครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรอบๆกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูทิวทัศน์ ในหมู่บ้านของเรานะครับผม บ้านใหม่หมอกจ๋ามนะครับ
นี่นะครับทิวทัศน์ ทางด้านหมู่บ้านนะครับผม
อันนี้ก็จะเป็นทิวทัศน์ ทางฝั่งแม่น้ำกกนะครับผม แม่น้ำที่ไหลผ่านนี้ ก็ชื่อว่าแม่น้ำกกนะครับ ไหลมาจากทาง ประเทศพม่านะครับ เข้ามา ที่เชียงใหม่แล้วก็ทะลุไปที่เชียงรายเลยนะครับผม นี่นะครับจะเป็น วิวสวยๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ทิวทัศน์ทางวัดนะครับผม พอดีตะวันออกทางนี้นะครับผมแสงก็จะ สว่างจ้าหน่อยนึงนะครับ
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ